เริ่มได้เลยนะคะ
ค่ะ
เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐรดีสุทธิเนียม วันนี้พวกเรากลุ่มที่เก้ามาเสนอเรื่องปัญหาน้ำท่วมสี่มุมเมืองในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
สมาชิกกลุ่มนะครับหนึ่งนายปฏิพลกองมณีเลขที่สิบสามครับสองนางสาวรัตนดีสุทธิเนียมเลขที่สิบแปดสามนางสาวเรศราเคอริซ่าลอลอนเดเลขที่สามสิบหกครับ ประเด็นคำถามครับหนึ่งขยะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมหรือไม่สองปัญหาน้ำท่วมมักเกิดในช่วงเดือนใดของทุกปีสามขยะส่วนใดที่อุดตันเป็นขยะประเภทใด ปัญหาน้ำสี่ปัญหาน้ำท่วมส่งกระทบส่งผลกระทบต่อการจราจรอย่างไรห้าปัญหาน้ำท่วมมีอิทธิพลต่อการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนหรือไม่หกปัญหาน้ำท่วมส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างไรเจ็ดแนวทางการแก้ปัญหาน้ำท่วมครับ
สำหรับปัญหาดังกล่าวนะคะ เราได้มีการนำปัญหาเหล่านั้นมาวิเคราะห์ และมีการหาวิธีการรวบรวมข้อมูลที่เหมาะสมคือ การทำแบบสอบถามค่ะ โดยการทำแบบสอบถามนะคะ มีระดับข้อมูลในระดับปฐมภูมิค่ะ วิธีการรวบรวมข้อมูลนะคะ โดยทางกลุ่มเราได้มีการรวบรวมข้อมูลโดยใช้แอป Google Document ค่ะ สำหรับแบบเก็บข้อมูลออนไลน์นะคะ เราได้จัดทำโดยแอป Google Form ค่ะ รายละเอียดปัญหา สาเหตุ และแนวทางการแก้ปัญหา เราได้มีการจัดทำเป็นแผนผังความคิดด้วยแอป Padlet ค่ะ ที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะ เนื่องจากปัญหาน้ำท่วมในสี่มุมเมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ย เป็นปัญหาที่เราสามารถพบเจอได้บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนค่ะ ยิ่งเป็นบริเวณพื้นที่ราบลุ่มต่ำ ยิ่งเกิดความเสียหายได้ง่าย ซึ่งส่งผลกระทบในด้านต่างๆมากมาย ปัญหานี้อาจเกิดจากการทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำลำคลอง การทิ้งขยะของผู้คน ซึ่งทำให้บริเวณท่อระบายน้ำเกิดการอุดตัน จึงทำให้น้ำไม่สามารถระบายได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
วัตถุประสงค์ครับ หนึ่ง เพื่อศึกษารายละเอียดปัญหา สอง เพื่อศึกษาสาเหตุของปัญหา สาม เพื่อศึกษาแนวทางแก้ปัญหา สี่ เพื่อศึกษาผลกระทบของปัญหาครับ สมมติฐาน หากประชาชนมีส่วนร่วมในการร่วมกันจัดการปัญหาการทิ้งขยะและการรุกล้ำคูคลองระบายน้ำสาธารณะจะไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมครับ ขอบเขตการศึกษาครับ สี่มุมเมืองในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ข้อมูลหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องมีดังนี้ครับ
วิธีดำเนินการ อุปกรณ์ที่ใช้มีคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์ สมุดบันทึก ปากกาค่ะ ส่วนซอฟต์แวร์ที่ใช้ก็มี Google Slide Google Document Google Form แล้วก็ Padlet ค่ะ
การเรียนรู้รายบุคคลนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐรดีสุทธิเนียม ได้มีการเรียนรู้เกี่ยวกับการฝึกตั้งประเด็นปัญหา ทำให้สามารถจับประเด็นที่สำคัญแล้วนำมาซึ่งการตั้งคำถาม การฝึกตั้งคำถามต่างๆทำให้เราทราบว่า ปัจจุบันนี้การเกิดปัญหาน้ำท่วมในจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีสาเหตุหลักมาจากขยะ โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นขยะประเภทถุงขนม ถุงพลาสติก เป็นต้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ การจราจร การเกิดอุบัติเหตุ จากที่ได้มีการศึกษาค้นคว้าทำให้ทราบถึงแนวทางการแก้ปัญหาที่ถูกต้องและเหมาะสม คือ การทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกบริเวณ เพื่อให้น้ำสามารถไหลผ่านท่อระบายน้ำได้อย่างสะดวก และการปลูกฝังจิตสำนึกของผู้คนให้เข้าใจถึงสาเหตุของปัญหาค่ะ โดยกลุ่มเราได้มีการตั้งสมมติฐานการคาดการณ์คำตอบล่วงหน้าไว้ว่า หากประชาชนมีส่วนร่วมในการร่วมกันจัดการปัญหาการทิ้งขยะ และการรุกล้ำคูคลองระบายน้ำสาธารณะ จะไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมขึ้นค่ะ
การเรียนรู้รายบุคคลของหนูนะคะ ข้อแรก ได้รู้ว่าน้ำท่วมเกิดขึ้นเยอะขนาดไหนเพื่อที่จะหาแนวทางป้องกัน ข้อสองได้รู้ว่าน้ำท่วมเนี่ยส่วนมากจะเกิดขึ้นจากขยะที่ไปอุดตันทางท่อ ข้อสามทำให้เรารู้ว่าเราควรที่จะทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทาง ข้อสี่ทำให้รู้ว่าถ้าประชาชนเนี่ยช่วยกันรักษาความสะอาดจะทำให้ลดปัญหาน้ำท่วมค่ะ
การเรียนรู้รายบุคคลครับ หนึ่งได้รู้การออกแบบวางแผนรวบรวมข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ สองได้ศึกษาการทำงานร่วมกับผู้อื่น สามได้ฝึกการใช้แคนวาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่มีกระบวนการตั้งคำถามที่ดี ห้าได้เรียนรู้วิธีการใช้แพลเล็ตครับ
การทำงานกลุ่มขั้นตอนการดำเนินการของกลุ่มมี ห้า ขั้นตอนนะคะ ได้แก่ข้อแรกมีการกำหนดเป้าหมาย ข้อสองมีการวางแผน ข้อสามแบ่งงานตามความสามารถความถนัดของแต่ละบุคคล ข้อสี่ลงมือปฏิบัติงาน ข้อห้าประเมินผลและปรับปรุงงานค่ะ
สำหรับการแบ่งงานของกลุ่มนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ ผลการศึกษาที่ได้รับจากการทำแบบสอบถามออนไลน์นะคะ ตารางที่หนึ่ง เพศ จากตารางเนี่ยพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามมีทั้งเพศชายและเพศหญิงค่ะ ตารางที่สอง อายุ จากตารางที่สองพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่อยู่ในช่วงอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีค่ะ ตารางที่สาม พื้นที่บริเวณประสบปัญหาหนักที่สุด จากตารางเราพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่ประสบปัญหาในบริเวณพื้นที่ถนนสุราษฎร์พุนพินเขตวัดประดู่ค่ะ ตารางที่สี่ ขยะเป็นสาเหตุของปัญหาน้ำท่วม จากตารางพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดคิดว่าขยะเป็นสาเหตุของปัญหาน้ำท่วมค่ะ ตารางที่ห้า ปัญหาน้ำท่วมมักเกิดขึ้นในช่วงเดือนใดของทุกปี จากตารางพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่คิดว่าปัญหาน้ำท่วมมักเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนของทุกปีค่ะ ตารางที่หก ขยะส่วนใหญ่ที่อุดตันเป็นขยะประเภทใด จากตารางพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่คิดว่าขยะทั่วไปเป็นขยะที่อุดตันมากที่สุดค่ะ ตารางที่เจ็ด ปัญหาน้ำท่วมส่งผลกระทบต่อการจราจร จากตารางพบว่าปัญหาน้ำท่วมส่งผลกระทบต่อการจราจรในระดับมากที่สุดเป็นส่วนใหญ่ ตารางที่แปด ปัญหาน้ำท่วมมีอิทธิพลต่อการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน จากตารางพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนใหญ่คิดว่าปัญหาน้ำท่วมมีอิทธิพลต่อการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ตารางที่เก้า ปัญหาน้ำท่วมส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ จากตารางเราพบว่าปัญหาน้ำท่วมส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจในระดับมากที่สุดเป็นส่วนใหญ่ และตารางที่สิบ ปัญหาหรือข้อเสนอแนะ ผลการศึกษา รายงานตามวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษารายละเอียดของปัญหา จากการศึกษาเราพบว่าปัญหาน้ำท่วมส่งผลกระทบต่อบุคคล ทั้งเพศชายและเพศหญิง พบได้ในทุกช่องวัย มักเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนของทุกปี บริเวณพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมหนักสุดคือบริเวณถนนสุราษฎร์พุนพินเขตวัดประดู่ค่ะ สอง เพื่อศึกษาสาเหตุของปัญหา จากการศึกษาพบว่าสาเหตุหลักของปัญหามาจากขยะ โดยประเภทขยะที่พบได้บ่อยที่สุดคือขยะทั่วไป อาทิ ถุงขนม ถุงพลาสติก เป็นต้นค่ะ สาม เพื่อศึกษาแนวทางการแก้ปัญหา จากการศึกษาพบว่าแนวทางการแก้ปัญหาที่สำคัญมีดังนี้ หนึ่ง การทิ้งขยะให้ถูกที่ สอง ลดการใช้ขยะที่เป็นสาเหตุของการเกิดปัญหาน้ำท่วม สาม การวางท่อระบายน้ำเพิ่มขึ้น หมั่นรักษาทำความสะอาดและขุดลอกท่อระบายน้ำเป็นประจำ สี่ เพื่อศึกษาผลกระทบของปัญหา จากการศึกษาพบว่าปัญหาน้ำท่วมส่งผลกระทบมากมายหลายด้าน ยกตัวอย่างเช่น ด้านการจราจร พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ประสบปัญหา รถติด การปิดเส้นทางถนน น้ำท่วมบริเวณผิวจราจร สอง ด้านการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน สาม ด้านเศรษฐกิจ พบว่าประชาชนส่วนใหญ่ประสบปัญหาการประกอบอาชีพ การสูญเสียเงินเพื่อซ่อมแซมยานพาหนะ รายงานตามสมมุติฐาน จากสมมุติฐานที่ว่า หากประชาชนมีส่วนร่วมในการร่วมกันจัดการปัญหาการทิ้งขยะ และการรุกล้ำคูคลองระบายน้ำสาธารณะ จะไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมขึ้น จากสมมติฐานข้างต้น ค้นพบว่าการร่วมกันจัดการปัญหาการทิ้งขยะ รวมถึงการหมั่นดูแลรักษาคูคลองนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ทำให้ปัญหาน้ำท่วมลดน้อยลง ส่วนการสรุปเนื้อหาเชิงทฤษฎี วิชา ไอ เอส นั้นเป็นศาสตร์ที่มุ่งให้ผู้เรียนได้นำความรู้ที่ได้มาจัดทำเป็นงานในรูปแบบต่างๆ และนำเสนองานนั้นอย่างมีขั้นตอนกระบวนการ ทางเรานั้นได้นำวิธีการนี้มาใช้ในการทำงานของเรา ในเรื่องประเด็นปัญหาที่ว่าน้ำท่วมในสุราษฎร์ และได้เป็นผลสรุปมาว่า จากการเกิดปัญหาน้ำท่วมในสุราษฎร์ธานีนั้น ได้ส่งผลกระทบต่อการจราจรเป็นอย่างมาก และยังส่งผลถึงการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนในพื้นที่บริเวณนั้น ผู้คนบริเวณนั้นจึงประสบปัญหาเป็นอย่างมากในการที่จะดำเนินการใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวัน ทำให้ทางเรานั้นได้ตั้งสมมติฐานและได้ศึกษาเกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำท่วม พบว่าปัญหาส่วนใหญ่นั้นอาจเกิดจากการที่ผู้คนทิ้งขยะไม่ถูกที่ จึงทำให้ขยะไปอุดตันตามช่องระบายน้ำ และทำให้ไม่สามารถระบายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ส่วนการประยุกต์สู่การนำเสนอ วิธีการนำเสนอที่ทางกลุ่มเราได้มีการวางแผนไว้คือสารคดีค่ะ สรุปและอภิปรายผล ปัญหาน้ำท่วมเป็นปัญหาที่พบเจอได้ในทุกช่วงอายุ มักเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนของทุกปี บริเวณที่ประสบปัญหาน้ำท่วมหนักสุดคือ บริเวณถนนสุราษฎร์พุนพินเขตวัดประดู่ ในปัจจุบันนี้มีสาเหตุหลักมาจากขยะ ซึ่งโดยทั่วไปเป็นขยะที่พบบ่อย เช่น ถุงขนม ถุงพลาสติก เป็นต้น อุดตันทางเดินของท่อระบายน้ำ ปัญหาดังกล่าวนี้ส่งผลกระทบในด้านต่างๆ อย่างมาก เช่น ด้านเศรษฐกิจ การจราจร การเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ดังนั้นหากประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมในการร่วมกันจัดการปัญหาการทิ้งขยะ และการรุกล้ำคูคลองระบายน้ำสาธารณะ จะไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมดังกล่าวขึ้นค่ะ แหล่งอ้างอิงข้อมูลที่น่าเชื่อถือมีดังต่อไปนี้ค่ะ ภาคผนวก โดยทางกลุ่มเราได้มีการติดต่อสื่อสารการทำงาน โดยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ สำหรับวันนี้กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ